โอ้โห โอ้ โอ้โดนครับผมนี่ มีผลงานหรือไม่นะครับผม โอ้กับดักหายแล้ว หายโอ้โดน มาอีกหนึ่งแต้ม รอยตีนวิ่งนะครับเนี่ย อึ๊บ อู้โดนท่านผู้ชมเต็มเต็ม นู่นไงโอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมก็ เช้าๆครับ อากาศเย็นๆหนาวๆก็ พามาเก็บกับดักหนูนะครับผมเมื่อคืนนี้ตะปองมาดักไว้10 หลังนะครับผม ก็ตอนแรก มีหมายไว้ละ แต่ว่าก็ เจ้าถิ่นเขามาดักไปแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับต่างคนต่างหากินเพราะว่าตะปองไม่มีเวลานะครับ ตอนเย็นเนี่ย มาก็ตอนดึกเลย2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับถึงจะได้มีโอกาสออกมา แล้วก็ ตอนเช้าๆตะปองก็จะไปเล็งหมายไว้ก่อนนะครับ พอตอนกลางคืนก็จะ มาไซส์นะครับผม แต่ว่าก็โดน เจ้าถิ่นเอาไป2หมายแล้ว <laughs> เอาไม่เป็นไรก็มีบอลให้ดัก ได้แค่10หลังเองเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตะปองก็ใส่ไว้ทั้งเหยื่อข้าวโพดแห้งแล้วก็ เหยื่อปูนานะครับ ปูนานี่ใส่ได้แค่2เอง เตรียมมายังดี โอเคครับผมยังไงแล้วก็ เดี๋ยวไปลุ้นแล้วก็ไปติดตามผลงานกันนะครับว่าจะหมานหรือไม่ ไปครับผมลุย มาถึงจุดแรกแล้วครับเนี่ย คืนนี้เห็น รอยเก๋าแต่มันคุยนะครับผมไม่รู้ว่ามีหรือไม่ โอ้โหยังอยู่ดีอยู่เลยล่ะ รอยคุยนะครับ คะน้านะครับแต่เขาปลูกมันไว้หรือว่าดันต้นมันเก๋าไว้ก็ไม่รู้ หลังแรกไม่มีผลงานครับผม อ่ะเก็บ จุดนี้อีกหนึ่งหลังครับผม โอ้โห เสียงรถ มอเตอร์ไซค์ ไปเที่ยวเหนือกันมานะครับ เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่หรือไม่ เอ๊ะ ใช่ว่ะ ลั่น โอ้ ลั่นไม่ติด ท่านผู้ชม โอ้โห แล้วลั่นเปล่า มันมีทางลงมาตรงนี้นะครับนี่ โอ้โห สาดักได้น้อยหลัง ยังไม่โดนอีก เสียดายครับผม หลังที่สอง ติดอะไรแล้วนี่ หญ้าลากต้นหญ้าต้นไม้ อ่ะ ไปดูจุดต่อไปกันครับ พลาดไปสองละ ข้างหน้านี้ครับผม เป็นยังไง เอ๊ะ อยู่ดี โอ้โห นึกว่าโดนไปละ โอเค เก็บครับนะ ทางเปลวขึ้นมานี่นะครับ ไม่กินครับผม มาดูจุดหนึ่งครับผม ตรงนี้ ดักไว้สองหลัง เห็นแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตัวมันง่ายๆนะครับผม จำตำแหน่งวางไม่ได้ มาดูอันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้ โอ้ โดนครับผม นี่ อันนี้มีผลงาน แต่อันตะกี้ มันจะหายไปไหน นี่ครับ แต้มเล็กๆ แต่ก็ใสสวยอยู่นะครับ โหนนะ ก็ประมาณนี้ครับ บ้านตะปองนี่ โอเคครับผม ก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ใช้เป็นปูนานะครับ อันนี้ เหยื่อปูนา ใช้แต่ก้ามมันนี่ เสียบกับที่เสียบนะครับ แจ๋วครับผม เก็บครับ มาดูหลังข้างหน้านี่ครับผม หลังสุดท้าย มีผลงานหรือไม่นะครับผม โอ้ กับดักหายแล้ว หาย โอ้ โดน มาอีกหนึ่งแต้ม นี่ครับผม หุ้ย โดนแทะว่ะ น่าจะมีตัวยัง โอ้โห นี่ นี่ครับผม นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มรุ่นลูกมันอีกแล้ว โอ้ น่าจะมีแม่มันยังนะครับผม เก็บก่อนครับผม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มที่สอง ก็ยังเป็นรุ่นลูกมันอยู่นะครับท่านผู้ชม แม่มันน่าจะแทะนะครับ ฝั่งนึงเนี่ย ก็ขนาดนี้ก็ได้สองตัวสองแต้มนะครับ ดักไว้สองหลัง 100% ครับ เหยื่อปูนาเหมือนเดิมครับผม ไปครับผม ไปจุดต่อไป มาถึงอีกหนึ่งจุดครับผมท่านผู้ชมข้างทางเหมือนกันนะครับ น้ำยังมีอยู่เลยครับผม อันนี้เหยื่อข้าวโพดล้วนๆเลยนะครับ เพราะมันดึกนะครับตอนมาดัก ไม่ได้หักขาปู ข้างหน้าครับ มีแค่รอยกัดๆรอยคุยกินนะครับจะมีตัวหรือไม่ ลุ้นกัน หลังแรก เฮ้ยด้านเปล่าวะ ท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ลั่น โอ้มีไม้คัดอยู่ <laughs> โอ้ยเสียดาย ไม้คัดอยู่นะครับ เก็บก่อนหลังแรกฝาวละ รอยตีนวิ่งนะครับ ข้างล่างเลย แต่เราดักไว้ข้างบน เป็นยังไง ตุ๊บ อู้โดนท่านผู้ชมเต็มเต็ม นู่นไงโอ้โหไซส์ดีด้วยครับ แจ๋วแจ๋ว อ่ะเดี๋ยวขอตัวขึ้นมาเลยครับผม โอ้โหไซส์ดีเลยครับท่านผู้ชมนี่ หมายข้างทาง เดี๋ยว แต้มที่3นะครับผมเช้านี้หมานครับหมาน โอ้โห ยอดครับผมไซส์สวยเลยครับตัวนี้นี่ โอเคครับผมเรียบร้อยไม้หนึ่งแต้มโอ้ไซส์ดีเลยครับ ดูทางวิ่งครับข้างขนาดยังนับเลย หลังข้างหน้านี่ เป็นยังไง หุ้ยโดนอีกแล้ว นู่น เป็นรุ่นเล็กแต่ก็โดนนะครับนู่นนะ เอามาอีกหนึ่งแต้มเก็บเก็บเก็บ โอ้โหประมาณจุดข้างทางนะครับโอ้โหอันแรกไม่น่าลั่นฟาวเลย <laughs> โอเคครับผม เก็บครับ เดี๋ยว โอเคครับผม แต้มที่ 4 มาละ เรียบร้อยครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ครับผม นานๆได้มีโอกาสออกมาก็ประมาณนี้ครับ ได้อยู่ ลุ้นกันต่อครับ เอ๊ะ เมื่อคืนนี่ วางที่ 4 หลังไง โอ้ วางที่ 4 หลังครับผมท่านผู้ชม นี่หลังสุดท้ายอยู่นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มีตัวหรือไม่ เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ อุ้ย นู่น นอนแอบแมบเลย ผู้ชม นี่ไง โอ้โห หมานจัด ข้างทาง ไม่ผิดหวังครับ เอาเดี๋ยวเก็บขึ้นมาเลยครับผม โอ้โห ทำไมหลังแรกทำไมคัดไม้นะครับนะ ได้อีกแล้วนะ แต้มสวยๆครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะครับ แต้มที่ 5 โอ้โห ประมาณข้างทางนะครับนี่ โอเคครับ โอเคครับผม หลังสุดท้ายหลังที่ 9 นะครับ ดักไว้ 9 หลัง นึกว่า 10 หลังนะครับ ก็มาอีกหนึ่งแต้มครับ แต้มสวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวไงไปดูตัวดูแต้มดูผลงานกันครับผม คลิปนี้ โอ้โห มายามดึก มาดักตอนดึก โดนอีกแล้วครับผม ครั้งที่ 2 อ่ะ โอเคครับผม สำหรับการดักหนูรอบดึกนะครับ แล้วก็ในช่วงดึกนะครับ ตอน2 ทุ่มนี่ ตาปองมาดักนะครับ แล้วก็ดักไว้ด้วยกับเหล็ก นึกว่า 10 หลังนะครับ นับไปนับมามี 9 นะครับนี่ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม หมานจัดเลย ได้มาทั้งหมด 5 ตัว 5 แต้มครับท่านผู้ชม หมานอีกแล้ว โอ้ หมายสุดท้ายนี่ถ้าไม่ คัดมาอีกอันนึงนะ โอ้โห เยอะ ได้อีกตัวนึงแน่นอน มีเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนครับผม ก็ถือว่า ปูก็เข้านะครับ จากการคิดของตาปองก็คือมีเหยื่อก็คือมันก็เข้านะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับผม ไปครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม กับการดักหนู EP 2 แจ๋วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย